กล่าวโดยสรุปนะครับณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณทางเทคนิคหรือสัญญาณด้านปัจจัยพื้นฐานนะครับราคาทองคำมีโอกาสสูงมากที่จะทะลุ 3,400 เหรียญหรือจะทะลุ 52,000 ขึ้นไปได้ไม่ยากเลยนะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยมันก็อยู่ในช่วงของการลุ้นอยู่ว่าจะทะลุหรือไม่ทะลุนะครับใครที่มีของเยอะๆแล้วผมแนะนำว่ารอมันทะลุ 3,400 ไปก่อนค่อยตาม follow buy ก็ได้นะครับคุณมีของเยอะแล้วคุณไม่จำเป็นต้องเพิ่มความเสี่ยงเยอะนะครับคุณรอ follow buy ไปเลยง่ายๆกว่าส่วนใครที่ไม่มีของเลยนี่ก็เสียดายนิดนึงนะครับเพราะว่าผมแนะนำประมาณ 51,000 ต้นๆเนี่ยใครไม่มีของเลยตรงนี้ต้องพอมีบ้างแย่มาบ้างนะครับแล้วตอนนี้มันเข้าใกล้ 52,000 แล้วไงมันก็เป็นราคาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าคุณไม่มีเลยเนี่ยคุณอาจจำเป็นที่ต้องมีบ้างแล้วนะครับเพราะว่าด้วยปัจจัยพื้นฐานด้วยปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยมันค่อนข้างส่งว่าตัวทองคำอาจจะขึ้นต่อได้ไม่ยากเลยนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปแล้วกันและสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่จะปิดเดือนแล้วเนาะกราฟรายเดือนก็ดูค่อนข้างอาจจะปิดสวยเลยนะครับเดี๋ยวก็รอลุ้นกันไปแล้วกันนะครับว่าสัปดาห์นี้ราคาทองคำจะไปจบที่เท่าไหร่นะครับ